พื้นผิวของเกาส์หรือ Gaussian surface ซึ่งเราจะเจอเรื่องนี้บ่อยในพวกวิชาแม่เหล็กไฟฟ้า Gaussian surface คืออะไร มันก็คือ closed surface ก็คือพื้นผิวปิดในสามมิติ ในปริภูมิสามมิติ to which flux of a vector field โดยที่มีฟลักซ์ของสนามเวกเตอร์เนี่ยจะถูกถูกคำนวณ ก็คือ Gaussian surface เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับฟลักซ์ของสนามเวกเตอร์ พูดแบบนี้อาจจะงงๆ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปดูรูปเราก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้น ซึ่ง Gaussian surface เนี่ยมันเป็น closed surface คือมันเป็นพื้นผิวปิด พื้นผิวปิดคือยังไง พื้นผิวปิดก็คือว่าเราสามารถระบุได้อย่างแม่นยำว่าอันไหนคือด้านใน อันไหนคือด้านนอก ตัวอย่างของพื้นผิวปิดก็อย่างเช่น ถ้าเป็นลูกบอลอย่างเงี้ย ก็จะก็จะเห็นว่ามีมันมีด้านในมีด้านนอกชัดเจนเลย นั้นมันก็ถือว่าเป็น closed surface ส่วน coffee cup เนี่ยก็คือแก้วกาแฟเนี่ยจะเห็นว่ามันมันจะมีส่วนที่เป็นใส่กาแฟเนี่ย ฉะนั้นอันเนี้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ closed surface เพราะว่ามันจะไม่สามารถแบ่งแยกด้านนอกด้านในได้อย่างแน่นอนแบบลูกฟุตบอล ซึ่งเวลาเราเห็นรูปของ Gaussian surface เนี่ย บางทีเราเขาจะเขียนอย่างสมมุติว่ามันเป็นทรงกลมเขาจะเขียนเป็นรูปวงกลม แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือสามมิติ แต่บางทีเขาเขียนเพื่อให้มันให้มันวาดรูปง่ายเขาก็เลยเขียนในรูปของสองมิติ แต่ว่าเราต้องอย่าลืมว่า Gaussian surface เนี่ยมันเป็นสามมิติในปริภูมิสามมิติ ซึ่ง Gaussian surface เนี่ยเรา มันจะมันจะต้องมีควรจะมีความเป็นสมมาตร ก็อย่างเช่นที่เราผิว Gaussian surface ที่เราเจอกันบ่อยก็อย่างเช่นทรงกลมทรงกระบอกแล้วก็แบบเป็นระนาบ แล้วก็มันเป็นมันเป็นพื้นผิวสมมุติมันมันก็เป็น imaginary และอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็น closed surface ก็คือเป็นพื้นผิวปิดตามที่อธิบายไปแล้ว ก็ตัวอย่างเช่นมีประจุ Q อยู่อย่างนี้ เราต้องการสร้าง Gaussian surface รอบ ก็เห็นว่าก็จะมีก็จะมีพื้นผิว Gaussian surface เป็นเป็นทรงเป็นพื้นผิวทรงกลมเนี้ย พื้นผิวทรงกลมเนี้ยล้อมรอบไอ้ประจุ Q นี้อยู่โดยมีทรงกลมเนี้ยมีรัศมี R โดยที่มีประจุ Q อยู่ตรงกลาง ก็เห็นว่ามันจะมี ดี เอ ก็คือพื้นผิวเล็กๆเล็กๆเล็กๆเนี่ยรวมรวมรวมกันอยู่ โดยที่มันจะก็จะมีสนามไฟฟ้าของตรงแต่ตรงแต่ละแห่งสนามไฟฟ้า E โอเค ซึ่ง อันนี้ก็คือตัวอย่างของ พื้นผิวเกาเซียน ทีนี้เรามาลองใช้ใน Gauss Law ดู เพราะว่าส่วนใหญ่บางทีที่ที่ที่ Gaussian Surface เนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับ Gauss Law ก็อย่างเช่น Gauss Law เนี่ยสามารถเขียนได้เป็นรูปแบบ integral แบบนี้ โอเค โดยที่ Q เนี่ยคือประจุ โอเค อันนี้คือศักย์ไฟฟ้า ตัวนี้คือศักย์ Electric flux โอเค ซึ่ง จะเห็นว่ามันมันขนานกันนะจาก dot กันเราก็ไม่ต้องใส่เวกเตอร์ก็ได้ E กับ ดี เอ เนี่ย ถ้าเราดูจากรูปรูปเนี่ย เห็นว่ามันจะขนานกันนั้นมันทำมุมขนานกันเราก็ ไม่ต้องใส่รูปเวกเตอร์ก็ได้ มันก็เท่ากับ integrate E ดี เอ ทีนี้เราดึง E ออกมาข้างนอกว่าจะเป็น integrate ดี เอ เท่ากับ Q ส่วน epsilon ศูนย์ ซึ่ง integrate ดี เอ เนี่ยก็คือ integrate พื้นผิวทั้งหมดเนี่ยของ Gaussian surface ซึ่งมันเป็นมันเป็นพื้นผิวทรงกลม นั้นเรารู้ว่าพื้นผิวพื้น พื้นผิวทรงกลมเนี่ยสูตรมันคือ สี่ pi r กำลังสอง โอเค เพราะว่าเลือก Gaussian surface มันแบบนี้ ฉะนั้นเราก็แทนไปมันก็จะเป็น e สี่ pi r กำลังสองเท่ากับ q ส่วน epsilon ศูนย์ ฉะนั้น e ก็จะได้เป็นอันนี้ โอเค ซึ่ง อันนี้เขียนในรูปเวกเตอร์ ต่อมาเนี่ยเรารู้ความสัมพันธ์ระหว่าง E กับ F เนี่ยก็คือ E เท่ากับ F ส่วน Q ก็คือสนามไฟฟ้าเนี่ยเท่ากับแรงส่วนด้วยประจุ นั้น F ก็จะเท่ากับ อี คิว นั้น เราก็ เราก็จะได้ F ก็คือกฎของคูลอมในรูปแบบนี้ เพราะเราแทน E เข้าไป อันนี้เขียนในรูปเวกเตอร์ก็จะได้เป็น โอเค นั้นก็เห็นว่าเราสามารถใช้กฎของเกาส์เนี่ย แล้วก็เลือก Gaussian surface ที่ถูกเนี่ยเราสามารถทำให้มันเป็นกฎของคูลอมได้ ซึ่งก็คือการเลือก Gaussian surface แบบทรงกลมเนี่ย spherical Gaussian surface โดยที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ประจุเนี่ย เราก็สามารถใช้ กฎของเกาส์เนี่ย derive กฎของคูลอมได้ ก็จะตอบก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นตัวอย่าง แล้วก็อันนี้เป็นรูป Gaussian surface ให้เราเข้าใจมากขึ้น ก็เรื่องของพื้นผิวเกาส์ก็จะประมาณนี้ครับ